สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมรายการ UBU ทู ยู นะครับ วันนี้เรามาที่ episode สิบสี่ แล้ว ผมสุรศักดิ์บุญอาจรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว วันนี้เรากลับมาพบกันด้วยประเด็นที่ร้อนแรงมากๆในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับ episode สิบสี่ วันนี้นะครับ ในประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันคือการรู้จักฮักมออุบลนะครับ เว็บแอปช่วยคัดกรองบุคคลเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแน่นอนครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว เรามีแขกรับเชิญทั้งหมด สาม ท่านนะครับ และทั้ง สาม ท่านนะครับ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำเว็บเว็บแอปพลิเคชัน เพราะตอนเริ่มต้นนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วแอปพลิเคชันที่พูดถึงคือแอปพลิเคชันที่ดูผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเว็บแอปนะครับที่ทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ และแขกรับเชิญทั้ง สาม ท่านที่จะให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ ขอแนะนำนะครับ ดรอนุสรณ์บันเทิง รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะครับ นายพีรติกระแจะจันทร์นะครับ ทีมพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าคุณเบสนั่นเองครับ และเนื่องจากวันนี้ ยู บี ยู ทู ยู มีความพิเศษมากๆนะครับ สำนักวิทยาบริการและฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา เราได้มีการพูดคุยนะครับในรูปแบบของวิดีโอคอลและแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราวันนี้นะครับ ก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอธิพงศ์สุริยานะครับ ผู้อำนวยการสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายครับ เพื่อเป็นการเปิดประเด็นให้อาจารย์รับทราบว่า หลังจากที่เราได้มีโอกาสทดลองออกอากาศนะครับ เราก็เลยจะมาพูดคุยถึงเรื่องของความเป็นมาของการพัฒนาแอปนะครับ อาจารย์ เป็นไงบ้างครับทำทำยังทำอย่างไรถึงมีจุดเริ่มต้นในการพัฒนาจนมาเป็นแอปที่เรียกว่าเป็นเว็บแอปนะครับ
ครับผม
on web browser นะครับฮักมอบนครับอาจารย์
ครับก็ที่เรียกว่า Hug มออุบลนะครับจริงๆเราก็ใช้ชื่อว่า Hug UBU นะครับแล้วก็มีคอนเซปต์อีกหลายแอปนะครับที่ทำพัฒนาก่อนหน้านี้ให้ให้กับจังหวัดชื่อว่า Hug อุบลนะครับก็จริงๆก็เป็นความเป็นไปเป็นมานะครับขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าก็เกิดจากการที่เราได้มีการประชุมคณะกรรมการโควิดของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นการเร่งด่วนในช่วงสงกรานต์ในช่วงสงกรานต์นะครับซึ่งทุกๆท่านก็หยุดนะครับแล้วก็แต่ว่าในช่วงสงกรานต์ทีมคณะกรรมการโควิดก็ไม่ได้หยุดกันนะครับก็ได้ ประชุมกันเร่งด่วนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับก็ทุกๆท่านก็คงจะทราบนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับขึ้นมานะครับซึ่ง คณะกรรมการก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับบุคลากรแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับก็เลยคิดว่าจะต้องทำมาตรการอะไรบางอย่างนะครับเพื่อเป็นการยกระดับนะครับความปลอดภัยภายในมหาวิทยาลัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยท่านอธิการบดีแล้วก็คณะกรรมการก็ได้ร่างนโยบายแล้วก็ร่างมาตรการนะครับขึ้นมาหลายๆมาตรการแล้วก็ทุกท่านก็คงจะได้ได้ ได้ รับทราบในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีนโยบายอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าน่าจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรบางอย่างเนาะนะครับที่จะช่วยนะครับให้เกิดความปลอดภัยเพราะว่า ท่านหลายๆท่านไม่ได้ไปไปที่อื่นนะครับแต่มีหลายๆท่านในช่วงสงกรานต์ที่มีการเดินทางไปหลายๆที่นะครับตอนนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าใครจะไปเดินทางในพื้นที่เสี่ยงไม่เสี่ยงอย่างไรแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่ามีใครเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงบ้างหรือว่ามีโอกาสความเสี่ยงในการติดเชื้ออย่างไรก็เลยเป็นที่มานะครับว่าได้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวที่เรียกว่า Hug ยู บี ยู ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการให้ทุกท่านได้กรอกข้อมูลที่ท่านเดินทางไปในช่วงสงกรานต์ช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาพร้อมทั้งกรอกประวัติความเสี่ยงต่างๆ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของอ่าเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับเพื่อว่าตัวแอปพลิเคชันจะได้มาประมวลผลแล้วก็จะบอกเกณฑ์ของท่านคล้ายๆแอปพลิเคชันหมอชนะเนาะที่จะบอกเกณฑ์เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียว
ครับผม
นะครับซึ่งพอได้เกณฑ์ต่างๆก็จะมีคำแนะนำนะครับอย่างเช่นถ้าท่านใดได้เกณฑ์สีแดงหรือสีส้มก็ให้ติดต่อโรงพยาบาลเป็นดูเป็นการด่วนนะครับเพื่อโรงพยาบาลจะได้มีการอะไรให้คำแนะนำกับท่านเพื่อปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องว่าจะต้องกักตัวไม่กักตัวหรือต้องดำเนินการอย่างไรนะครับก็คอนเซปต์คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ครับครับ
ครับ ซึ่งซึ่งคอนเซปต์น่าสนใจมากนะครับตรงที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้และด้วยชื่อมันด้วยก็คือ Hug ยู บี ยู แล้วก็มีการแจ้งเรื่องสีด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของอาจารย์ล่ะครับ
ครับ
การที่มาเริ่มต้นทำในทีมพัฒนาแอปนะครับตรงนี้พอได้รับการประชุมที่เกิดขึ้นแล้วเป็นการประชุมแบบ war room ที่ต้องเร่งด่วนอะไรยังไงถึงได้มีเว็บแอปตรงนี้แล้วก็สามารถใช้ได้ทันท่วงทีตั้งแต่วันที่สิบหกที่ผ่านมาครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็คือมหาวิทยาลัยเรียนตรงๆว่าค่อนข้างงานด่วนจริงๆงานร้อนจริงๆสุดๆนะครับ ด่วนมากๆนะครับก็คือตั้งแต่ตอนที่ไปช่วยงานจังหวัดแอปฮักอุบลและนั้นก็ด่วนนะครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับประชุมกันวันที่สิบเอ็ดเนาะประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่โควิดนะครับ ยู บี ยู นะครับวันที่สิบเอ็ดมาหลังจากมีนโยบายจากคณะกรรมการออกมานะครับเราก็มาประชุมทีมงานเก็บเรื่องความต้องการของระบบว่าควรจะมีระบบอะไรบ้างในหลายๆภาคส่วนนะครับให้มาให้ ข้อเสนอแนะรวมทั้งโรงพยาบาลด้วยเพราะโรงพยาบาลจะเป็นผู้ใช้ข้อมูลตรงนี้ที่เป็นสำคัญที่สุดเพื่อจะช่วยในการ ควบคุมโรคนะครับเพราะเราอยากให้ทุกท่านปลอดภัยเราก็เลยตั้งชื่อว่าฮักอุบลไอ้โทษทีครับฮัก ยู บี ยู เพราะว่า แอปพลิเคชันนี้คืออ้อมกอดคือความรักที่เราจะทำให้นะครับทำให้เกิดความรักภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็เรารักและเป็นห่วงนะครับ บุคลากรแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็ใช้เวลาพัฒนากันหามรุ่งหามค่ำนะครับ
ครับผม
วันที่ สิบเอ็ด ประชุมวันที่ สิบสอง มาประชุม กลุ่มย่อยในทีมพัฒนานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดขึ้นได้ในวันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินการทำอยู่มีมีข้อเสนอแนะมาหลายๆด้านนะครับ เพื่อจะปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็เราก็น้อมรับนะครับ ข้อเสนอแนะและข้อปรับปรุงอะไรต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับ โดยทีมผู้พัฒนาก็มาจากทีมพัฒนาเดิมนะครับ ที่ไปช่วยงานของจังหวัดนะครับ ตอนนั้นพัฒนาฮักอุบลนะครับ มาเป็นฮัก ยู บี ยูก็ร่วมมือกันของหลายภาคส่วนนะครับ
ครับผม
ของทางสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเองนะครับ สำนักวิทยาบริการนะครับ ที่ถ่ายทอดอยู่นะตอนเวลานี้ก็มาช่วยกันนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วอีกสองท่านก็มาจากสำนักวิทยาบริการนะครับ ที่จะออกหลังจากผมหลังจากนี้นะครับ แล้วก็มีจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ตลอดจนทางโรงพยาบาล แล้วก็ทุกภาคส่วนให้การให้ข้อเสนอแนะมาจนเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็เราก็มุ่งมั่นตั้งใจแม้เวลาจะน้อยเราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แต่เราก็ภูมิใจนะครับว่าทุกท่านก็ได้ใช้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการควบคุมโรคติดต่อได้ในระดับหนึ่งครับ
อย่างน้อยๆพิธีกรก็ใช้ตรงนี้แหละครับ
ครับ
แล้วอยากจะบอกว่าใช้แล้วก็คิดถึงอาจารย์เลยนะ
ครับผม
อาจารย์แบบส่งความฮักมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเราสัมผัสได้ผ่านจอเลยแล้วมันคือความปรารถนาดีมันคือความหวังร่วมกันนะครับ
<laughs>
ว่าสิ่งเหล่านี้แหละเราทำเพื่อบุคลากรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ แล้วการที่ใช้ชื่อว่า ฮัก ยู บี ยู นะครับ ก็เป็นการต่อยอดจากฮักอุบลนะครับ มันก็คือความรักที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดอุบลของเรานั่นเองนะครับ เห็นอาจารย์ออนไลน์มาจากที่ไหนเอ่ย
ครับ
บอกได้ไหมครับผ้าม่านสีฟ้าสวยงามมาก
<laughs> ก็ออนไลน์มาจากที่บ้านเลยครับ ตอนนี้ก็ใช้แอปพลิเคชันนี่แหละครับ แล้วคราวนี้ผมก็ในช่วงสงกรานต์ผมก็เดินทางไปที่กรุงเทพเนาะนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ได้ขึ้นสีสีส้มนะครับแล้วก็
ครับ
ขึ้นสีส้มสีแดงนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลยได้ได้ไปปรึกษาทางโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็บอกว่าไปพื้นที่เสี่ยงมาก็ควรจะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วแอปพลิเคชันตัวนี้ที่บอกว่าหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยขึ้นสีแดงสีส้มตกใจว่าเฮ้ยเราไปเสี่ยงขนาดนั้นเหรอ
ครับผม
จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักๆนะครับ อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกๆท่านนะครับ เกิดความตระหนักแล้วก็แต่ไม่ตระหนกนะครับ ตระหนักว่าถ้าเราไปพื้นที่เสี่ยงแล้วหรือเรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง มีอาการบางอย่างอะไร เราควรจะรีบรายงานทางงานควบคุมโรคทันทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทางแพทย์พยาบาลจะวินิจฉัยท่านเองว่าท่านควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ
แต่เราอยากให้ท่านตระหนักตรงส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นสีอะไรอย่าไปกังวลนะครับ เพราะนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วย เราระวังตัวเองแล้วเราก็จะไม่ไปสร้างภาระให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมกันในส่วนนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เราช่วยช่วยเหลือกันนะครับ ภายในมหาวิทยาลัยให้ความรักให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราก็จะผ่านโควิดแน่นอนครับไปด้วยกันครับครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ไกด์ขอบคุณมากๆ นี่คือต้นแบบของการเปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใสนะครับ นี่คือผลผลิตจากที่อาจารย์ไกด์ทำแล้วเมื่อมันมีผลอะไรออกมาแล้วอาจารย์ไกด์ก็ปฏิบัติตามนะครับ ตามที่ได้รับคำแนะนำจากทั้งทีมแพทย์และพยาบาลนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไกด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะทิ้งท้ายอะไรเพิ่มเติมสักเล็กน้อยไหมครับ ให้กับชาว ยู บี ยู ทุกคนครับ น่าจะมี เอฟ ซี อาจารย์ไกด์อยู่มีกดหัวใจกดถูกใจมาเยอะมากเลยครับ
ครับผมครับก็ต้องจริงๆก็ต้องฝากไว้ว่าจริงๆแอปพลิเคชันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยคัดกรองแล้วก็เป็นการช่วยระแวดระวังนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเราก็ถือว่า เรามีองค์ความรู้ตรงนี้เราก็อยากจะช่วยในสิ่งที่เราเราทำได้เนาะทุกๆท่านก็คงจะเห็นว่าเราทำอะไรได้เราร่วมมือร่วมใจอะไรกันได้ตอนนี้จังหวะนี้เราช่วยกันนะครับของพวกเราทำแอปพลิเคชันได้เราก็ยินดีแล้วก็เราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยคัดกรองแต่ผมอยากจะฝากทุกท่านว่าจริงๆแล้วทุกท่านก็ต้องดำเนินมาตรการตามที่นโยบายรัฐบาลกำหนดเนาะนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับที่เราจำได้ต้องจำได้แล้วปัจจุบันนี้คือมาตรการต้องมี
ใช่ครับ
distance ใช่ไหมครับมีการเว้นระยะห่างมีการ
ใช่มีแมสต่างๆ
สวมแมสบ่อยๆใช่ไหมครับมีการล้างมือบ่อยๆมีการตรวจเช็คอุณหภูมิตรวจเช็คโควิดถ้ามีความเสี่ยงแล้วก็มีการเพิ่มตัว
ครับผม
เอ มาเนาะตอนนี้
ครับผม
ก็คือมีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับทั้งของรัฐบาลเองของมหาลัย
ใช่ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยที่มหาลัยทำขึ้นนะครับรวมทั้งแฮกแอป Hug ยู บี ยู ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกท่านก็ต้องคงดำเนินมาตรการตรงส่วนนี้แล้วก็ระแวดระวังตัวเองให้ปลอดโรคปลอดภัยที่สุดครับและสุดท้ายก็อยากจะฝากว่าก็ขอให้ทุกท่านรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับแล้วก็ให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้นะครับแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดโรคปลอดภัยแล้วเราก็จะชนะไปด้วยกันนะครับด้วยความรักจากมอบนนะครับ ก็สมดังชื่อของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับคือ Hug ยู บี ยู ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ไกด์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอธิพงศ์สุริยา ผู้อำนวยการสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายนะครับ ที่ให้เกียรติวิดีโอคอลให้กับทาง ยู บี ยู ทู ยู นะครับ และแน่นอนนะครับ แขกรับเชิญที่อยู่กับเราทั้งสองท่านวันนี้ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้เว็บเบราว์เซอร์ที่เราพูดถึงเนี่ยเว็บแอปไอ้ Hug ยู บี ยู เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรเราทราบแล้วเราเรารู้แล้วเรามันมามีการพัฒนาอะไรต่อยอดยังไงบ้างเราก็เลยอยากจะทราบเพิ่มเติมว่าการใช้งานล่ะครับเป็นอย่างไร มันมีการกรอกข้อมูลต่างๆเยอะมากมายเลยนะครับ อยากจะให้ดรอนุสรณ์บันเทิงนะครับ ช่วยให้ข้อมูลในส่วนนี้ได้ไหมครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับผมก็สำหรับตัว แอปพลิเคชันนะครับ Hug ยู บี ยู ก็คือจะเป็นลักษณะของแอปพลิเคชันแบบเว็บนะครับซึ่ง ก็อาจจะต่างจากแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือเนาะก็คือเราก็ต้องเข้า Play Store เข้า App Store เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปมานะครับ
ใช่ครับผม อืม
แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็คือว่าจะเป็นแอปที่ทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ อย่างเช่น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge หรือว่า Safari อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสะดวกตรงที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติมในเครื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็นบนมือถือบนคอมพิวเตอร์นะครับบนแท็บเล็ตระบบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ก็คือใช้งานได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็แค่เปิดเบราว์เซอร์ที่ท่านใช้เป็นประจำไม่ว่าจะเป็น
อืม
Google Chrome นะครับ Microsoft Edge Safari อะไรต่างๆ แล้วก็พิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮัก ยู บี ยู ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ
ครับ
จากนั้นก็จะปรากฏเว็บไซต์ขึ้นมา ซึ่งท่านก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทางแอปพลิเคชันช่วยประเมินความเสี่ยงได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนในรายละเอียดว่าตัวแอปตัวเนี้ยมันมีหน้าจออะไรบ้างนะครับ มีข้อมูลอะไรที่จะต้องกรอกไปบ้าง เดี๋ยวจะให้น้องพิรตินะครับ ช่วยนำเสนอในส่วนนี้ครับ
ขอบคุณท่านดรอนุสรณ์บันเทิงมากเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้พูดได้เห็นภาพมากเลยเนี่ยนี่เหมาะกับว่าการบรรยายเพราะว่าต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม คือเมื่อคืนนี้ก็คุยกันว่าแบบ เอ๊ะพยายามหาใน Play Store อยู่สรุปแล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะทำไมเราเจอแต่ MyUBU แล้ว MyUBU ก็ดีมากๆเลยนะ เพราะ MyUBU เองเนี่ยมันก็รวมทุกอย่างของมอบลไว้หมดเลย ทั้ง แอล เอ็ม เอส ทั้งของห้องสมุดเอง ทั้งของสำนักคอมเองนะครับก็เลยถึงบางอ้อเมื่อคืนนี้เองว่าอ๋อ มันเรียกแอปเหมือนกัน แต่ว่าการทำงานมันคนละแบบ เพราะว่ามันทำงานที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยในเชิงลึกที่บอกว่าเรื่องขั้นตอนการใช้งานต่างๆเนี่ยต้องให้ทางคุณเบสนะครับคุณพิรติช่วยขยายความเสริมจากที่ท่านอาจารย์โอหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็ เว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือให้ผู้ใช้งานนะครับเข้าไปที่เว็บ Hug UBU นะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบด้วยการใช้ Account ของ UBU Account นะครับเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคลากรหรือเป็นนักศึกษาของ
ครับผม
มหาลัยของมออุบลเรานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะไปที่หน้ายินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคล เพราะว่าตอนนี้ก็มีพรบนะครับ มีพรบส่วนบุคคลนะครับ การให้ข้อมูลก็ต้องให้ผู้ใช้งาน
ครับผม
ยินยอมที่จะให้ข้อมูลกับทางมหาลัยนะครับ ก็เลยให้กดยินยอม จากนั้นเมื่อกดยินยอมแล้วนะครับ ก็จะไปสู่หน้ากรอกข้อมูลนะครับ โดยจะมีส่วนของการให้กรอกก็คือส่วนของข้อมูลบุคคลก็จะมีชื่อ มีที่อยู่ มีเบอร์โทรนะครับ ส่วนที่สองคือการเดินทางนะครับ ก็คือข้อมูลการเดินทางว่าเดินทางไปที่ไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามคือข้อมูลส่วนของข้อมูลประวัติเสี่ยง แล้วก็อาการเจ็บป่วยนะครับ ก็จะใช้ในส่วนนี้มาประเมิน ผลของการ ในความเสี่ยงนะครับ พอหลังจากที่กรอกข้อมูลทุกอย่างหมดแล้วนะครับ กดบันทึกไปปุ๊บนะครับ ก็จะสู่หน้าผลการประเมินนะครับ โดยระบบจะประเมินความเสี่ยงออกมา ให้เราเห็นว่าเราอยู่ใน กลุ่มไหนนะครับ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะครับ แล้วจะมีคำแนะนำ ให้กับผู้ใช้ งานว่าควรปฏิบัติตัวยังไงครับผม
เราสงสัยนิดนึงได้ไหมครับในฐานะที่เราเป็น user ด้วย
ได้ครับได้
จริงๆ มันจะมีตรงแท็บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าทั้งสองท่านได้ได้คำตอบก็สามารถตอบได้เลยนะครับ เราสงสัยตรงแท็บที่ระบุตอนเริ่มต้นนะครับว่ามันจะเลือกคำตอบไหน ถ้าสมมติเราไปยังพื้นที่เสี่ยงมานะครับ แล้วก็เรามีเพื่อนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับต้องเลือกข้อใดข้อหนึ่งหรือยังไงครับ ในส่วนนี้
ใช่ครับมันมันจะต้องเลือกข้อใดข้อหนึ่งครับ ถ้าเราไป ในพื้นที่เสี่ยงก็ควรจะเลือกในส่วนของพื้นที่เสี่ยงมากกว่าครับ
อ๋อ ก็คืออย่างเหมือนกับให้เลือก
ใช่ครับ
ความเสี่ยงที่สุดไปเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีทั้งสองแบบเนาะอย่างอย่างอย่างพิธีกรเองเนี่ยก็เลยมีคำถามเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็มีสีส้มเหมือนกัน แต่ว่าท่านนายแพทย์นะครับ ตอบทางหลังไมค์แบบรวดเร็วมากเลยว่าโอเคมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องกักตัว สิบสี่ วันหรือต้องไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น ดังนั้นหมายความว่าให้เลือกเพียงแค่ choice เดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กรอกนะครับ โดยเลือก choice ที่สำคัญที่สุดนะครับ ว่าท่านมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะเข้าใกล้ชิดกับบุคคลที่เสี่ยงก็ตามใช่ไหมครับ ความหมายนี้เนาะแต่ว่าให้เลือกสิ่งที่เสี่ยงที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ในเรื่องของประโยชน์ละครับที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ประโยชน์ที่เราได้ลองทำไปแล้วนะครับ แล้วก็มี feedback บางส่วนบ้างนะครับ อาจารย์โอมองในประโยชน์ของการทำแอปแอปครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของผู้ใช้ก็คือเราก็จะได้ข้อมูลจากตัวแอปนะครับว่าจากพฤติกรรมนะครับการเดินทางหรือว่าอาการเจ็บป่วยต่างๆของเราเนี่ย เราอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยก็จะบอกระดับความเสี่ยงตามที่เป็นสีเหมือนที่น้องพิเดติได้ได้แจ้งไปนะครับรวมถึงก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเราก็ควรที่จะไปรายงานตัวนะครับต่อกองควบคุมโรคของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีความเสี่ยงต่ำหรือไม่มีความเสี่ยงเลยก็ยังต้องปฏิบัติ ตามมาตรการนะครับควบคุมโรคตัวนี้นะครับซึ่งก็จะช่วยให้ ผู้ใช้งานนะครับได้ข้อมูลตัวนี้ว่าเอ้ยเราอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของ กองควบคุมโรคของมหาวิทยาลัยก็จะได้มีข้อมูลนะครับในการที่จะนำไปดูว่าเออมีผู้ที่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ใครที่มีความเสี่ยงมากแล้วยังไม่ได้มารายงานตัวนะครับก็จะได้ติดตาม ในเรื่องของข้อมูลตัวนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ทั้งทั้งสองส่วนรวมถึง
ดัง ครับผม
ระบบตัวนี้ยังมีระบบหลังบ้านนะครับซึ่งจะช่วยในการที่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าคุณหมอนะครับ
อืม
ที่จะเข้าไปดูว่าเออมีคนที่กรอกข้อมูลมาเท่าไหร่นะครับ มีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงสูงต่ำปานกลางอะไรพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจว่าจะดำเนินการแนวปฏิบัติหรือว่าประกาศอะไรยังไงต่อไปครับผม
อืมนั่นก็คือการสร้างความมั่นใจนั่นเองนะครับ เพราะว่าข้อมูลในส่วนนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะข้อมูลของคนที่กรอกเท่านั้นเอง แต่ว่าในส่วนของหลังบ้านเนี่ยก็ต้องมีการนำข้อมูลเหล่านี้นะครับมา analyze มาวิเคราะห์กันต่อว่าจะนำข้อมูลเนี่ยไปปฏิบัติให้เกิดมาตรการอย่างไร หรือจะมีประกาศ หรือจะมีคำสั่งอะไรที่มันเป็นเฉพาะของ ยู บี ยู ของมอบนเราต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือความหมายที่ท่านอาจารย์โอช่วยช่วยเสริมขึ้นนะครับ และในมุมของคนที่ทำแล้วครับเนี่ยคือเด็กเด็กคอมพิวเตอร์ของเราเองนี่คือผลผลิตของ ยู บี ยู ของเรานะครับ คุณพิรติคนทำเป็นยังไงครับ เป็นประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็ก็อยากให้ให้ ผู้คนที่อยู่ในมอบนเราได้ใช้ครับว่า ได้มีแอปที่ทำสามารถ ให้เรา เกี่ยวกับ ข้อมูลว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงอย่างนี้ครับเป็นประโยชน์ต่อคนที่ใช้งานเองครับอย่าอย่าไปกังวลว่ามันจะเป็นสีส้มหรือเป็นสีแดงนะครับก็คือก็คือเรากรอกไปปุ๊บเราก็จะได้รู้ตัวเองว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงครับก็รู้สึกดีใจครับที่จะทำให้ บุคลากรและก็นักศึกษามอบนได้ใช้งานครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์โอครับ เดี๋ยวขอถามอีกประมาณสองคำถามนะครับ เพราะตรงนี้เรามี episode สิบห้า ต่อจากช่วงเวลานี้เลยนะฮะคำถามแรกนะครับ อยากจะรู้ว่าทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันมีจุดอะไรที่อยากจะเพิ่มไหมครับ อย่างผมเองเนี่ย ถ้าพูดตามตรงก็คืออยากอยากจะเสนอเลยนะ เมื่อกี้ว่า เออบางทีมันน่าจะให้ข้อมูลทั้งหมดดีกว่าหรือเปล่า นอกเหนือจากการให้ข้อมูลที่เสี่ยงอย่างเดียวที่เป็น priority แรก แต่ถ้าเป็นแบบข้อมูลทั้งหมด เราจะมีชุดคำถามอะไรเพิ่มเติมอะไรไงบ้างบ้างไหมครับ ในส่วนนี้
เนื่องจากตอนตอนแรกที่ดีไซน์กันนะครับก็คืออยากให้ผู้ใช้เนี่ยได้กรอกข้อมูลให้น้อยที่สุดนะครับเนื่องจากเราก็กังวลว่าถ้าเกิดมีข้อคำถามเยอะเนี่ยผู้ใช้ก็อาจจะไม่ไม่อยากกรอกไม่อยากให้ข้อมูลนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
หรือว่าอาจจะกรอกแบบส่งๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอนดีไซน์ตอนแรกก็คือพยายามคัดกรองคำถามที่คิดว่าจำเป็นนะครับในการที่จะใช้ในการประเมินความเสี่ยงตัวนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นเฟสที่หนึ่งแต่ว่าในเฟสถัดไปนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าทางคุณหมอต้องการเพิ่มเติมตรงนี้ก็เดี๋ยวมาพิจารณาร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเพิ่มข้อคำถามอะไรบ้างนะครับ
อ๋อต้องมีการพิจารณาข้อคำถาม ดังนั้นในช่วงแรกเองเนี่ยนี่คือถือว่าเป็นเฟสแรกนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่ แล้วมีคอมเมนต์นะครับ อยากจะพิมพ์เข้ามานี่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าจะมีคำถามหรือเป็นข้อเสนอต่างๆ ว่าโอเค ในเมื่อ ยู บี ยู เรามีเป็นเว็บแอปขึ้นมาแล้ว มันควรจะมีคำถามอื่นๆ เพื่อจะเอาไปประมวลผลต่อได้ไหม เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ บุคลากรก็เข้ามาตอบแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามที่มันครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะได้เห็นมุมกว้างมากขึ้นนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ท่านก็บอกไปแล้วว่าเป็นเฟสแรกอยู่ ดังนั้นก็ต้องมีการพัฒนาต่อเป็นเฟสสองเพื่อให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเวลาของเรามีจำกัดนะครับ ก็จะให้ทั้งสองท่านทิ้งท้ายเลยใน episode นี้ที่พูดถึงเรื่องของรู้จักฮักมอบนนะครับ ช่วยคัดกรองบุคคลเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณพิรติแล้วก็ปิดท้ายด้วยอาจารย์อนุสรณ์นะครับ เดี๋ยวให้คุณพิรติช่วยทิ้งท้ายให้กับชาว ยู บี ยู ทู ยู ด้วยครับ
ครับก็ ฮัก UBU นะครับก็เป็นแอปสำหรับ บุคลากรและก็นักศึกษาของมอบลนะครับ ก็ถ้ารักทุกคนก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับฮัก UBU ครับ
ครับผม ถ้ารักทุกคนก็ต้องไปกรอกนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการเปิดเผยและการให้ข้อมูลที่โปร่งใสนะครับ ในมุมของอาจารย์อนุสรณ์ล่ะครับ
ครับผมก็เหมือนกับที่ท่านอาจารย์อธิพงศ์ได้กล่าวไปนะครับแอปก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยคัดกรองช่วยให้ข้อมูลต่างๆแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราชาวมหาวิทยาลัยอุบลทุกท่านนะครับว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักศึกษาถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับห่างไกลจากเชื้อโควิด สิบเก้า ตรงนี้ก็คือทุกคนต้องช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะครับแล้วพวกเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม
อาจารย์อนุสรณ์ย้ำในช่วงท้ายเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นที่พูดถึงอาจารย์อธิพงศ์ด้วยนะครับ สิ่งที่ทั้งสามท่านพูดวันนี้ และเราเล็งเห็นคือเรื่องของความเป็นทีมเวิร์คครับ ความทีมความเป็นทีมเวิร์คสำคัญมากๆในการทำงานให้สำเร็จ จากตอนแรกที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน เราต้องมี war room ขึ้นมาแบบไม่กี่วัน แล้วก็สามารถทำให้ตัวเว็บแอปเนี่ยใช้งานได้ภายในวันที่ สิบหก หลังจากที่ทุกคนกลับมาจากช่วงสงกรานต์ ดังนั้นตรงนี้แหละเราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ อยากทิ้งท้ายนะครับในเรื่องของหน้าที่นะครับ เราทุกคนนะครับต่างรู้ว่าเรามีหน้าที่ของตนเองนะครับ ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ให้นั้นเป็นอย่างดีนะครับ เราให้เกียรติกันนะครับ เคารพกันในการทำงาน แล้วเรามองกันในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับ Hero doesn't look like they used to but they look like you do นะครับ วีรบุรุษที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่เหมือนที่เป็นมา แต่มันจะเกิดขึ้นจากตัวของท่านเองนะครับ ดังนั้นตัวของท่านทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันกับสังคมนะครับ หลักการต่างๆ distancing mask wearing hand washing นะครับ testing ไทยชนะ เราจะต้องยึดถือและปฏิบัติ มันต้องเริ่มต้นจากตัวของท่านเองนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมสำหรับ episode ต่อไปนะครับ ใน episode ที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งจะมีคุณหมอมาพูดถึงเรื่องของข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับ อี พี นี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในเรื่องของการทำวิดีโอคอลทางทีมผู้จัดการดำเนินงานนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมีการพัฒนาให้ระบบการออกอากาศให้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณและเดี๋ยวเจอกันกับพัตเตอร์นะครับ สุรศักดิ์บุญอาจใน อี พี สิบห้า นะครับ ขอบขอขอบคุณผู้ ร่วมรายการวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณพีรติกระแจะจันทร์ทีมพัฒนาแอปนะครับ
ครับ
ท่านที่สองนะครับ ดรอนุสรณ์บันเทิงนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายนะครับ ซึ่งให้ข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอธิพงศ์สุริยานะครับ ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเจอกันในอีก สามสิบ นาทีข้างหน้ากับ episode สิบห้า นะครับ สวัสดีครับ